วันนี้เตี้ยเขา เดินมาที่นอนของเขาเองเพราะเมื่อกี้มามีคุยโทรศัพท์อยู่แล้วลูกอยากมาที่นอนแล้วเหรอครับเดี๋ยวมีเปิดพัดลมให้นะเอาจุ๊บหน่อย ตัวหอมจริงๆเลยเด็กหอม นี่วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหมาจรในแก๊งเอ้ยแก๊งหมาจรในซอยเราดีกว่านะลูกเนอะ เนี่ยที่ไปวิ่งเล่นมาเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด2แก๊งใหญ่ใช่ไหม มีแก๊งเจ้าแพนด้าเนี่ยก็จะมีอยู่ 3-4 ตัวเนี่ยแก๊งเนี้ยเคยเจอตอนที่หมามีถือไม้อะแล้วก็พอใช้ไม้ไล่ขู่อะ เขาก็กลัวหลังจากนั้นถึงแม้ไม่ถือไม้แล้วอะ <laughs> เขาก็ยังกลัวนะเจอเขาก็วิ่งหนีอะวันนี้จะให้ไก่อะเขาก็ไม่มากินอะน่าสงสารเลย แต่อีกแก๊งหนึ่งอะคือแก๊งเจ้าขวานฟ้านั่นเขาก็มีอยู่ 3-4 ตัวเหมือนกัน แก๊งนี้ไม่เคยเจอตอนถือไม้เพราะหมามีเปลี่ยนแผนแล้วเป็นใช้เป็นวิธีสันติ <laughs> ให้ขนมเคยให้ขนมไป2ครั้งอะแต่ก็ยังขู่อยู่อะเลยคิดว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะต้องใช้ไม้ไหมแต่ยังอยากจะพยายามให้ขนมต่อไป เนอะเราเป็นมิตรดีกว่านะครับลูกเตี้ยลูกก็ต้องช่วยหมามีด้วยรู้ไหมพยายามที่จะเป็นมิตรกับเขานะหมามีก็จะมีขนมมั่งอกไก่มั่งเนี้ยพกไปตลอดเลย เอาไว้แจกนะเจ้าสองแก๊งนี้